สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงชาญสอนกีฬานะครับ พบกันตอนเช้าที่สวนสีนะครับที่ลาน หินแกรนิตนะครับ สำหรับ ผู้ที่ว่างเว้นมาจากวันหยุดวัน ทำธุระ ปักปังจากบ้านจากอะไรเสร็จแล้วก็มาเที่ยวมาเล่นได้นะครับที่สวนสีนะครับ แล้วก็วันนี้ลุงชาญจะมา แนะนำและสอนการนับ แต้ม เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีการ ในกรณีที่ เกิดว่า ลูกแต่ละลูกนี่เกิดมัน อยู่ใกล้เคียงกันในระดับที่ใกล้เคียงแล้วก็ ตัดสินด้วยสายตาไม่ได้นะครับว่าใกล้หรือใครใกล้กว่ากันก็ เราจะมีตลับเม็ดนะครับเราจะมีตลับเม็ดวัดนะครับ เราจะมีตลับเม็ดวัด นะครับ นี่คือตลับเม็ดนะครับตลับเม็ดไว้วัดนะครับ วัด แล้วทีนี้ การวัดนี่เราวัดจากไหนครับ เราก็วัดมี2จุดนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่เรากำหนดวัดได้2จุดนะครับ ไม่เหมือนกีฬาอื่นนะครับเพราะไม่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเลยต้องใช้วิธีการวัดจาก ตัวที่1ขอบนะครับ วัดจากขอบ วัดจากขอบวงในนะครับวัดจากขอบวงในนะครับ นี่คือขอบวงในนะครับ สมมุติว่าลูกอยู่ใกล้กัน2ลูกนะครับ อยู่ใกล้กันจน เราไม่สามารถจะมองจากด้วยสายตาตัดสินด้วยสายตาได้นะครับ แล้วก็ใช้วัดจาก1วัดจากขอบในนะครับ ขอบในนะครับขอบใน แล้วก็ จุดยอดนะครับของลูกนะครับ จุดยอดของลูกนะครับสมมติว่า ลูกเหลืองนี้อยู่ที่34นะครับ34นะครับ ลูกนี้ก็ อยู่ที่34เหมือนกันนะครับ การตัดสินผลออกมาก็แสดงว่าเท่ากันก็ต้อง ได้2ลูกนะครับได้2ลูกก็ได้ลูกละ2แต้มนะครับได้ลูกละ2แต้ม นะครับได้ลูกละ2แต้มนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ใช้วัดก็คือขอบนอก สุดนะครับขอบนอกสุดก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับขอบนอกสุดนะครับขอบนอกสุด นะครับ แต่การวัดแต่ละครั้งก็ต้องมีความเห็นของแต่ละฝ่ายด้วยนะครับจากฝ่ายผู้แข่งขันนะครับว่าจะให้วัด ขอบวงในหรือขอบวงนอกนะครับอันนี้แล้วแต่จะตกลงกันนะครับไม่ถือว่าเป็นสิทธิ์ขาดว่าจะต้องใช้ตัวนั้นแล้วตัวนี้นะครับเพราะว่าสองอย่างนี้ใช้วัดกันได้นะครับ ไม่เหมือนกีฬาอื่นนะครับไม่เหมือนกีฬาอื่นคือเราประนีประนอมกันได้ครับประนีประนอมกันได้ไม่ถึงกับว่า มันไม่ใช่กติกาโลกนะครับเลยไม่จำเป็นต้องฟิกจนเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับพอดีพอดี นะครับ ก็ตั้งใจวัดด้วยความยุติธรรมแหละครับนะครับ คือเราต้องมีน้ำใจกันเล่นกันสามัคคีแล้วก็เล่นแบบมิตรภาพนะครับเล่นแบบมิตรภาพนะครับไม่ใช่เพื่อจะเอาชนะนะครับเลย เราต้องมีน้ำใจกันนะครับของนี้มันอุลุ่มอร่วยกันได้นะครับไม่ถึงกับ นะครับมันยังเป็นกีฬาใหม่อยู่ครับยังไม่บรรจุนะครับก็เราก็คุยกันได้นะครับคุยปรึกษากันได้นะครับ แล้วก็การนับแต้มนะครับก็ใช้สไตล์นี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้า ลูก เท่ากันจนไม่สามารถที่จะพิจารณาหรือตัดสินด้วยสายตาได้ โดยใช้ตลับเมตรวัดนะครับก็ให้เกาะ ที่ขอบวงในนะครับ1ที่นะครับหรือ เกาะที่ ขอบ แตะที่ขอบวงนอกนะครับแล้วก็จุดศูนย์กลางของลูกส่วนบนนะครับผิวบนนะครับ ผิวบนของลูกนะครับจุดศูนย์กลางนะครับ อะไรเป็นสิ่งง่ายๆนะครับไม่ถึงกับว่าจะต้อง ให้มันยากนะครับตัดสินง่ายๆนะครับตัดสินกันง่ายๆ ปณิประนอมกันได้นะครับลักษณะอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตามกติกาแต่ละอย่างก็จะปรับเปลี่ยนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ ของผู้เล่นสภาพสถานที่นะครับ แล้วก็ องค์ประกอบอีกหลายๆอย่างนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับไม่เป็นอะไรที่ตายตัวนะครับ นะครับ ครับกีฬาดริฟท์บอลนี่เป็นกีฬาที่น่าเล่นนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ยังใหม่แล้วก็ยังไม่มีใครรู้จักแล้วก็ เข้าถึงจริงๆนะครับเพราะเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง ที่เพิ่งออกมานะครับที่คิดโดยลุงชาญนะครับ ลุงชาญสอนกีฬานะครับ ทีนี้กติกาที่การนับนะครับจำได้นะครับ1 2 3นะครับจำได้ใช่ไหมครับ จำได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่1 2 3ครับ2 3 4ครับโทษครับ2 3 4นะครับ2 3 4จำได้ใช่ไหมครับ2 3 4นะครับ2 3 4ลูกใดลูกหนึ่งเข้าไปข้างในเหมือนกัน ก็ได้4แต้มเท่ากันนะครับ4แต้มไม่ต้องแย่งชิงกัน ได้เท่ากันหมดเป็นแจ็คพอตเท่ากันหมดนะครับ ขอบ2ก็เหมือนกัน ถ้าได้เหมือนกันก็เท่ากันหมดเหมือนกันนะครับ ขอบนอก จะมีผู้ชนะอยู่คนเดียว นะครับขอบนอกจะมีผู้ชนะอยู่คนเดียว นอกขอบนอกนะครับใกล้ขอบนอกที่สุดนะครับจะมีผู้ชนะอยู่คนเดียว ถ้าได้2ลูกก็ชนะ2ลูกได้1ลูก2ลูก3ลูกนะครับแล้วแต่นะครับ นะครับ นะครับ นะครับนี่ทำความเข้าใจนะครับนับแต้มง่ายๆนะครับ2 3 4นะครับ2 3 4 2 3 4นะครับ จบที่9แต้มต่อ1เกม นะครับจบที่9แต้มต่อ1เกมลูกโยนต่ำกว่าหัวเข่า ลูกจะต้อง drift ต่ำกว่าหัวเข่านะครับต่ำกว่าหัวเข่า วันนี้ลุงชาญจะสอนวิธี spin ลูกนะครับ spin ลูกจากซ้ายจากขวานะครับ hook in จากซ้ายจากขวานะครับ hook in จากซ้ายจากขวานะครับ แล้วก็อย่าลืมกติกาอีกตัวหนึ่งนะครับการ drift นะครับ drift จะเป็นเส้นตรงมา จะต้อง hook เข้านะครับไม่ว่าซ้ายหรือขวาจะต้อง hook เข้า10เซนติเมตรนะครับ hook เข้าวงนะครับ10เซนติเมตรนะครับถือว่าถูกกติกาแต่ถ้า drift ไปตั้งตรงเฉยๆหยุดจึ๊กถือว่าเป็นลูกตายนะครับถือว่าเป็นลูกตายหยิบออกไปตั้งขอบนะครับหยิบออกไปตั้งขอบนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง การนับแต้มถ้ายังนับไม่เสร็จไปหยิบลูก ถือว่าลูกนั้น ฟาวล์นะครับแล้วก็ตัด1แต้มสำหรับผู้ที่กระทำ ผิดกติกาตรงนั้นนะครับตัด1แต้มนะครับตัด1แต้มนะครับ ตัด1แต้ม ลูกที่โยนสูงกว่าหัวเข่าถือว่าเป็นลูกเสียถือว่าเป็นลูกฟาวล์เป็นลูกตายนะครับ หยิบออกนะครับหยิบออกนะครับ ออกสนามหยิบออกนอกสนามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุงชาญจะ สอนเรื่อยๆนะครับคลิปพบกันคลิปหน้านะครับโอเคสวัสดีครับ